คือความที่ว่าเราอะบอกน้องสะใภ้ว่าพี่น่ะคิดถึงเมี่ยงคำ น้ำมารู้จักไหมพี่อยากกิน น้ำเขาก็เลยอธิบายให้ฟังว่ามีถั่วมีกุ้งมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ห่อเป็นคำๆแล้วไอ้น้องสะใภ้ก็บอกว่าอ๋อ ฝั่งลาวมีแล้วก็ว่าเออนั้นซื้อมาให้พี่ที เมี่ยงคำที่สมุทรปราการหรือที่ไหนอะที่ของที่ไทยกินน่ะมันก็จะมีเครื่องเยอะๆใช่ไหมแต่ทีเนี้ยที่น้องซื้อมาให้เนี่ยมันก็จะมีอันนี้คือใบชะพูใช่ไหมใบชะพูใบเลื่อยกะหล่ำมีมะเขือเทศมีแคบหมูมะเฟืองมีกล้วยดิบอันนี้เป็นขนมจีนอันนี้เป็นน้ำจิ้มของเขาเป็นอย่างเงี้ยก็น่าจะรสชาติหวานหรืออาจจะมีกะปิแต่น้องเนี่ยน้องสะใภ้ก็ดันซื้อมาให้ซะ2ชุดถ้าเป็นฝั่งนี้ก็จะมีตะไคร้เพิ่มขึ้นมาใบเลื่อยเหมือนกันแคบหมูแต่ก็จะมีถั่วมีแค่นี้มีพริกมีมะเขือมะเขือเปอกแล้วมีน้ำจิ้มเหมือนกันคือไอ้สิ่งที่พี่อยากได้มันไม่ใช่แบบนี้แต่เราก็จะลองศึกษาดูจะลองกินดูคือมันเป็นเมี่ยงคำของประเทศเพื่อนบ้านก็คือฝั่งลาวน้องเขาทำงานอยู่ที่ท่าด่านคืออยากได้อะไรของฝั่งลาวอ่ะก็บอกเขาเพราะว่าเขามีคิวรถตู้ออกคอยฝากกับรถตู้ซื้อมาให้นี่ก็มันไม่ได้อย่างนั้นก็ไม่เป็นไรเอาไว้ถ้าเข้าเมืองก็อาจจะไปเดินดูในตลาดราตรีดูแต่วันนี้ก็ลองกินแบบนี้ไปลองศึกษาดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงแล้วก็ซื้อมาให้ทั้ง2ชุดแล้วเราก็เลยไม่รู้ว่า <laughs> คือจะหมดไหมหรอกไม่น่าจะหมดตะกี้ก็โทรคุยกับพ่อกับแม่พ่อแม่ยังขำว่านี่คือแม่งคำที่ลูกอยากกินแล้วก็จะลองดูนะไม่น่าจะเสียหายอะไรก็มีผักมีน่าจะได้รสชาติอยู่แต่เสียดายนะถ้ามีถั่วเยอะกว่านี้เราน่าจะไอ้นี่น่าจะได้รสชาติกว่านี้โอเคลองดูจ้ะเมี่ยงคำของประเทศเพื่อนบ้านจ้า